ว้าว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทั้งทางเพจ ฟ้าใสไรเดอร์แล้วก็ YouTube ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ วันนี้ผมมี RX-Z นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะบอกมาแบบ มาดูว่าคันนี้นี่แต่งเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับ RX-Z คันนี้ ใครสนใจไม่รู้ว่าเจ้าของเขาจะขายหรือเปล่า เดี๋ยวว่าผมจะพาไปดูก่อนว่า RX-Z คันนี้มันสวยขนาดไหนนะครับ โอ้โห เป็น RX-Z ท้ายเป็ดข้างหน้าใส่ upside down โว้ว ของแต่งแม่คุณเจ้า ปั๊ม Brembo นะครับ ข้างบนนี่เป็นอะไร อันนี้ก็โบ้นะครับ ประกับ ปอกโดมิโนนะ อุ้ย งานแต่ละชิ้นนี่สวยๆเลย เดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมภายนอกก่อน แม่เจ้า RX-Z ผมไม่เคยเห็น RX-Z สวยขนาดนี้มาก่อน จริงๆก็เคยเห็นแหละ แต่ว่าคันนี้ก็สวยมาก โอ้โห ดูงานนี่ละเอียดมากครับ งานสวยมาก เสื้อนะสวยมาก มีฝาปิดแล้วก็ไล่น็อตนะครับ คาบูก็คาบูเดิมนะ คันสตาร์ทนี่แบบเงาๆเลยนะ พักเท้า ท่อเป็นท่อเดิมด้วย นี่คลาสสิกมาก ในความคลาสสิกมันก็มี อะไหล่ใหม่ๆนะครับ ใส่ที่ใส่เข้ามานะครับ อย่างเช่นโช้คแก๊ส วาย เอส เอส เฟี้ยวมากเลย ท้ายเป็ดซะด้วย แม่แล้วป้ายนี่คือแบบเป็นป้ายรุ่นเก่าด้วยนะครับ โอ้โห RX-Z นะ ดูด้านบนนะครับ คลัตช์น้ำมันนะพี่น้อง สุดยอดจริงๆ เรือนไม้นี่อย่างสวยเลย จะขายหรือเปล่าเนาะเจ้าของรถเนี่ยคันนี้เนี่ย คลัตช์น้ำมันนะครับ เป็นรถเดิมๆแต่ว่าแต่งเพิ่มเติมด้วยอะไรที่ ใส่เข้ามาในคันนี้นี่สวยมากๆเฟี้ยวมากดูไฟนะฮะ ชุดหน้านี่ใช้ของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ แต่โคมไฟนี้ไม่แน่ใจของอะไรนะครับ สวยมากเลย เป็น แอล อี ดี เปิดเปิดไฟให้ดูหน่อย กันสะบัดด้วย โอ้โห ว้าว ยังกับแมทริกเนี่ย สวยมากเลย โอ้ยไฟสวยมาก ไม่ธรรมดาบอกเลยว่าไม่ธรรมดา RX-Z คันนี้ ขอฟังเสียงหน่อยแล้วกัน เสียงมันจะ อ๋อ ท่อเดิม มันก็จะประมาณนี้นะ ท่อเดิมนะ คันเร่งเบามือดีจังเลย โอ้ยยังสวยเลยครับ มาดูคันข้างๆนี่ก็คือ อย่างว่านะ แต่งรถนี่มันใช้เงินนะครับ เงินเท่านั้นที่จะทำให้รถสวย อยู่ที่งบประมาณนะครับอยู่ที่งบประมาณของลูกค้า แหมทรงมันได้นะทั้งสองคันเลยคือ RX-Z คันสีเปลือกมังคุดนี้ก็เป็นตัวตัวหลังนะครับเพราะว่าท้ายมันจะเป็นท้ายลักษณะแบบ แบบนี้แล้วนะครับอ่าส่วนตัวนั้นก็คือเป็นตัวแรก แล้วก็ท่อมันจะเป็นท่อม้วนแบบนั้นแหละแหมเฟี้ยวมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่สองนะครับไฟท้ายก็จะเป็นแบบนี้ ว้า มีเสน่ห์ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน สวยมาก ปาด ไม่ธรรมดา โหอยากรู้ว่า upside down ที่ใส่เข้ามานี่ มันจะ ซับดีแค่ไหนนะครับ โอ้สวยมากสวยมากเอาว่าเป็นแนวทางในการแต่งรถของใครหลายๆคนที่กำลังเล่นตัว RX-Z อยู่สวิงอาร์มนี่ดูก่อนครับพี่น้อง งานละเอียดมาก ข้างในนะครับสวิงอาร์มนี่ก็ตอนแรกดูผิวๆแล้วนึกว่าเป็นสวิงอาร์มเดิมนะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะครับ เป็นสวิงอาร์มมีเนียมแล้วก็โอ้โหงานนี่แบบเจ๋งมากอะดูแล้วแบบว้าวเลย โอ้โห วันนี้เอา RX-Z มาให้ดูนะครับ เดี๋ยวนอกจาก RX-Z แล้วนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมถามเขาก่อน RX-Z คันนี้เขาจะขายไหมนะครับเนี่ยพูดถึงคันนี้นะแต่ว่าคันนี้นี่ก็เป็นลูกค้าเป็นรถที่ลูกค้าเอามาทำนะครับ นะโหได้แนวทางในการแต่งเลยแต่ว่าน่าจะใช้งบประมาณเยอะพอสมควรนะสำหรับ RX-Z คันนี้นะ คันนี้ Suzuki Skydive มายังไงนี่ โอ้ รถสวยมากเลย Suzuki Skydive นะครับ เป็นรถ automatic นี่ แล้วก็ โอ้ยรถสวยมากเลย รถใหม่มาก วิ่งไปเท่าไหร่ ห้าพันเก้า ไมล์ก็น้อย ภาษีหกหก รถสวยมาก ใครสนใจคันนี้นะ ใครสนใจ Suzuki Skydrive คันนี้นะครับเดี๋ยวติดต่อมาได้เลยพอดี เอฟ ซี เอามาขายให้นะครับก็ราคาประมาณหมื่นปลายๆนะครับใครสนใจทักทายมาได้เลย เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงก่อน จาก RX-Z มา Skydrive ได้ไงวะเนี่ย ว้าว เงียบกิ๊บเลย โอ้ สวยนะ นี่เขาบอกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ไฟหน้าเยอะที่สุดเลย <laughs> เห็นบอกว่ามาพร้อมกันทั้ง ห้าดวงเนี่ยนะครับ Suzuki Skydrive นะครับเป็นระบบหัวฉีด ใครที่สนใจนะใครที่สนใจทักทายได้เลย รายละเอียดมีตำหนิอยู่จุดเดียวรถคันนี้นอกนั้นสวยหมดเลยมีแค่เหมือนกับรอยโดนตัว ตัวปั๊มเบรกนะครับตรงนี้นะครับ นอกนั้นนี่คือสวยหมดเลย รถสวยมาก แล้วเครื่องโคตรดีเลยเครื่องเงียบกิ๊บเลย เอกสารชุดโอนมีครบหมดนะเห็นบอก แล้วก็ ขอดูเบาะก่อน ข้างในนะโห ใหม่มากๆเลยท่านผู้ชม ใหม่กิ๊บเลย ดูเบาะฮะ รถสดมาก ถังน้ำมันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยรถใหม่น้ำมันมาเต็มถังเลยสุดยอด อ่ะ ใครที่สนใจนะ Suzuki Skydrive นะครับ ทักเข้ามาแล้วกันหมื่นปลายๆนะครับ หมื่นปลายๆรถสวยมากเลยอ่ะ โอ้ ใครอยากได้รถใช้นะครับจริงๆ Suzuki นี่เป็นรถที่ คุณภาพดี มีเป็นรถที่ทนนะแล้วก็เป็นรถค่อนข้างที่จะมีคุณภาพนะครับแต่ว่าเสียดายคือ อะไรอาจจะหายากแล้วก็โชว์รูมมีน้อยนะครับแต่ว่าตัวรถยังใหม่อยู่นะครับก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงอะไร ส่วนแดดคันนี้ก็เป็นแดดที่ เอฟ ซี นะครับจากฝั่งนู่นเลย ทิศตะวันออกของกรุงเทพมหานครนะครับมีนบุรีหนองจอกนะครับส่งมาให้ผ่าเครื่องให้นะครับยังไงต้องขอกล่าวขอบพระคุณมากๆเพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าอยากจะช่วยประชาสัมพันธ์ร้านด้วยแล้วก็ยอมลงทุนที่จะบรรทุกรถมาจากฝั่งตะวันออกของ กรุงเทพนะฮะเอาเพื่อเอามาให้ทางผมทำนะครับตอนนี้ก็อย่างที่ได้ถ่ายคลิปไปเมื่อวานนะ คือ ผ่าเครื่องใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็อะไหล่ที่ใช้อะไหล่แท้หมดเลยนะครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันว่าหลังจากผ่าเครื่องแล้วเป็นยังไงนะครับ ไฟเกียร์ว่างไม่ขึ้นนะ เงียบกริบเลย เสียงใสๆเลยฮะ แบตเตอรี่อ่อนใช่ไหม ต้องเปลี่ยนแบตไหมเพราะว่า มันเบิ้ลมันถึงจะไฟเกียร์ว่างถึงจะขึ้น อ่าเดี๋ยวคอยดูนะ โอมาแล้ว ติดแล้ว รถอาจจะยังไม่ชาร์จไฟ นี่ว้าว ก็ขอบคุณนะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจนะครับส่งรถมาทำที่ฟ้าใสไรเดอร์นะครับสำหรับแดชคันนี้ก็นู่นเลยแล้วตอนนี้ที่กำลังทำอยู่นะ กำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นคิวของ แอล เอส นะครับผ่าเครื่องเหมือนกันกับแดดทุกอย่างเลย อันนี้ก็ เอฟ ซี อยู่แถวแถวจรัญนี่เอง อันนี้ก็คือผ่าเครื่องสเต็ปแบบ ดูทั้งท่อนบนท่อนล่างนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่าท่อนบนจะเป็นยังไงนะ เอ่อคือเสื้อไปยิงทรายมาแล้วส่วนท่อนล่างนี้ก็คงเป็นพวกลูกปืนแล้วก็ซีลทุกตัวที่ว่าจะต้องเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวจะไงเบิกของแท้เปลี่ยนให้นะครับ อะไหล่ก็ซื้อมาแล้วนะเนี่ยฮะอะไหล่แท้ Honda นะครับซื้อมาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว นี่สองคันนี้นะครับกำลังจะออกเดินทางรอรถขนส่งนะครับกำลังเข้ามา ใครที่สนใจนะเออไม่ใช่ใครที่สนใจ <laughs> ก็วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ส่งได้นะครับหมอนจะ แข่งกันแบบ ยังกันในสนาม <laughs> อ่ะนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะที่ระยองนะครับคันนี้นี่เหมือนนัดกันเลยส่งที่ระยองพร้อมกันเลยทั้งสองคันนะครับขนส่งจะมาสักประมาณหกโมงครึ่งนะครับตอนแรกนัดไว้ว่าจะส่งวันนี้แต่ว่าเผอิญว่ารถขนส่งมีปัญหาล้อน็อตล้อขาดนะครับก็เลยไม่ได้ส่งนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวกำลังจะเข้ามานะครับต้องต้องขออภัยด้วยเพราะว่าตอนแรกนัดไว้วันนี้นะครับโอ้ก็ทั้งสองคันก็ผมว่าเป็นเป็นรถที่สวยนะ แล้วมันเป็นรถคนละแนวคนละทรงนะแต่ว่าเกิดในยุคเดียวกันนะครับเดี๋ยวรอรถขนส่งมารับนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เอฟ ซี ที่ระยองทั้งสองคันนะครับใครสนใจ Suzuki Skydrive ทักทายมาได้นะครับหมื่นปลายๆนะครับ แล้วก็ RX-Z วันนี้เอาให้มาชมกันทั้งสองคันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ เอฟ ซี ได้มาที่ร้านแล้วก็มาถ่ายให้ดูนะครับ RX-Z ทั้งสองคันเลยสวยมากๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ มีอะไรก็ทักทายมาได้นะครับสวัสดีครับ